สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับมีตู้กาชานะครับอัปเดตใหม่นะเป็นตู้กาชาตู้กลางนะเป็นกาชาคอสตูมนะครับเดี๋ยวอ่าจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับนี่ครับมีธีมชื่อว่านะครับอ่า Law of the Jungle นะครับผมอ่านี่ครับเห็นเลยมีปีกสวยๆนะหนึ่งอันมีปากนะครับมีหางนะครับผมเอออย่ามาดูกันนะครับว่าแต่ละอันเนี่ยมันเจ๋งยังไงนะแล้วก็อย่างหนึ่งครับเราสามารถกดตู้กาชาฟรีนะครับครั้งแรกด้วยนะอ่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็คือฝากช่องสำรองช่องใหม่นะฮะ Plern Zone Gaming นะครับกับ Plern Zone ยูไนเต็ดด้วยกันนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่นะครับอยากดูคลิปอื่นๆในเกม ROM ก็สามารถได้ที่ playlist ใต้คลิปนะท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องด้วยแล้วกันนะครับกาชาไปดูกันนะครับนี่มาแล้วนะครับนี่โอ้ว่าเป็นชุดเหมือนเหมือนไป jungle นะเดินป่านะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนี่มาลองเรามาลองกันนิดนึงนะครับนี่อ่ะเรามาดู stat กันนะครับอันนี้นะครับเป็น jungle นะครับ adventure นะก็มีหลายสีนะครับอันนี้ปลดสมุดนะครับรางวัลฝากคู่มือได้ เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค นะครับบวกสิบสองนะปลดได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปกติเลยนะครับชุดนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับสีหนึ่งนี่ก็อีกสีหนึ่งเนาะต่อมานะครับเป็นหมวกนะครับนี่อ่าเป็น Sunlight Forest นะครับผมอันนี้ stat บวกห้าทุกอย่างนะครับแล้วก็อ่า Physical Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าฝากคู่มือได้ M Def บวกสองเลือดสามสิบนะครับถัดไปก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมเท่มากเลยนะครับดูดิมีหลายแบบมากอ่าโอเคมันต่างกันตรงนี้นะครับถ้าเป็นหมวก soft นะครับ soft light นะครับจะเป็น เอ็ม เอ ที เค นะต่างกันที่ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค นะครับก็มีหลายสีเหมือนกันนี่แบบธีมเดินป่าต่อมาเป็น Little Traveler นะครับตรงหัวนะเห็นป่ะตรงหัวอันนี้นะครับอ่าได้ stat บวกห้าทุกอย่างนะครับแล้วก็ Critical Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากคู่มือได้เลือดหกสิบนะครับต่อมาเป็น Strength นะครับ Strength Backpack โอ้โหสุดยอดนะครับอันนี้นะครับจะได้ Damage Reduction นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ M Damage Reduction สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับ Damage จาก Monster นะครับขนาดกลางลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากคู่มือได้ เอ ที เค หก นะครับผมต่อมาเป็น One Eye Boy นะครับนี่ One Eye Boy One Eye Boy นะครับก็ตีนะครับธาตุผีแรงขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ อ่าทำ damage ธาตุผีนะครับ ก็คือหางตัวเนี้ยไว้สำหรับตีธาตุผีเลยนะ แล้วก็ฝากคู่มือได้ เอ็ม เอ ที เค บวกหกนะครับ ต่อมาเป็น Glass View นะครับ โอ้ Glass View ได้ เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากคู่มือได้ เอ็ม เอ ที เค สามด้วย สามสิบ นะ ต่อมาเป็นปลาย่างนะ ปลาย่าง โอ้โห ตรงปากเนาะ โอ้โห ดูชุดแม่งโคตรเฟี้ยว <laughs> อันนี้ได้ Move Speed สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Physical Damage สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ รางวัลฝากคู่มือนะฮะ ได้ เอ ที เค สามด้วย สามสิบ นะครับ นี่นะครับ แล้วก็คำชี้แนะแสงสว่างเรืองรอง โอ้โห ชื่อ <laughs> เฮ้ย แต่สวยนะ ดูดิ โอ้โห มันถ้าได้ครบชุดนี่โคตรเท่เลย อันนี้นะครับ ได้ stat บวกสองทุกอย่าง แล้วก็ Pen สี่เปอร์เซ็นต์ เอ็ม Pen สี่เปอร์เซ็นต์ ฝากคู่มือได้เลือดเก้าสิบ นะ แล้วก็นั่นเป็นศาสตร์เนาะ แล้วก็ item อื่นๆก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นขยะกาชานะ แต่ว่าขยะโคตรดีนะครับ อืม มาเรามาลองกันดูนะครับ ก็แน่นอนนะครับ สุ่มฟรีครั้งที่หนึ่งนะครับ สุ่มฟรีครั้งแรกนะครับ เรามาดูกันว่าจะได้อะไรเนาะ ต่อไป อืม ได้โนเล่นการ์ดนะครับ อ่ะ ต่อมาแล้วเรามาใช้ อ่า ตั๋วกาชากันดีกว่า เรามี สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ใบ ผมจะสุ่มประมาณ สิบ ครั้งก่อนแล้วกันนะ จัดไปครับ อ่า ได้ปลาย่างมาหนึ่งอัน เราได้เลยนะเนี่ย <laughs> ได้ไอเทมมาเลยอะ โอเค หนึ่งชิ้นนะครับ ชิ้นที่สองนะฮะ ได้ปลามาหนึ่งละ ชิ้นที่สอง อ่า ได้ Oracle Crystal นะครับ ดูครั้งที่สามสิ ครั้งที่สามได้อะไร อ่า หู ได้ Mola Coin ตั้งห้าสิบนะ นี่ครับ เรา ผมยังบอกก่อน บอกก่อนเรื่องนึงแล้วกัน สำหรับใครที่เลิกเล่น ROM ไปแล้วกลับมาเล่นใหม่เนี่ย ไม่ต้อง ไม่ต้องตกใจนะว่าของที่มันได้เนี่ย ขยะนี่มันไม่เกลือแล้วนะครับ อ่า มันปรับใหม่นะ อ่ะ อันที่สี่ อ่า ได้ Crystal Light นะครับ ต่อมาครับที่ห้าครับ โอ้ย ของยังไม่ค่อยออกเลยเนาะ อ่ากำลังได้นอนเล่นการ์ดนะ เราได้สุ่มการ์ดบอสนะครับ จัดไป ครั้งที่หกป่ะ จำไม่ได้แล้ว อ่า ได้ไม้ผลีนี่หว่า ต่อมาครับครั้งที่เจ็ดเลยนะครับ จัดไปนะเพื่อน จะได้ไหมเนี่ย อู้ ได้โนเล่นการ์ดห้าร้อยนะ ว้าว เฮ้ย ได้โนเล่นการ์ดห้าร้อยเยอะมากนะ อ่ะ ครั้งที่แปดครับ ออก costume สักหน่อยเถอะ อ่า ได้ Little Traveler นะครับ เออ ยอดเลยอ่ะครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งที่สิบ ได้มาสองชิ้นแล้วนะ โอ้โหได้แกรมดัตสองร้อยนี่ครับเราได้ อ่ะผ่านไปสิบครั้งนะครับเราได้ตัวนี้มาเนาะนี่ Little Traveler นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ อ๋อ Critical นะ แล้วก็ปลายย่างนี่นะครับ ได้ Physical Damage อ่าโอเคเอาผมแถมให้ทั้งสองรอบเลย เดี๋ยวเก็บไว้สุ่มประมาณกลางเดือนอีกรอบนึง โอ้โหได้ Soft Light ครับโอ้โห จิงเกิลทีนะครับนี่ได้สามชิ้นแล้วนะ Soft Light ก็คือหมวกนี้นะครับ Soft Light Soft Light Soft Light ก็คือนี่หมวกนี้นะครับ นี่ได้ เอ็ม เอ ที เค นะแล้ว stat บวกห้าทุกอย่างนะครับ เนี่ยสังเกตว่าถ้าเกิดมันปลดอะไรมันจะขึ้นมานะครับ เราสามารถดูนะครับ นี่ผมได้ตัว Soft Light มาเท่ๆเฮ้ยขออีกทีนึงแล้วกันขออีกทีนึง ได้มาสามชิ้นนะ ขออีกทีนึงแล้วกันนะครับ โหลนึงพอดีนะจัดไปเพื่อน มา โอ้โหได้ Soft Light แต่ว่าเป็นอีกสีหนึ่งนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับฝากให้หมดครับฝากให้หมด แล้วก็ใช้ทีเดียวนะครับผม